ให้ใช้สูตรวายุ ซึ่งเดินดีกว่าแล้วก็เดินดีมากด้วยดูสิครับ เดินเป็นแผงเลย สิบ งวดเนี่ยที่ผ่านมานะฮะชนะไปถึง แปด งวด แล้วก็แพ้ไปแค่ สอง งวดเองลาวทีวีเนี่ยสองตัวบนก็ยังยืนสูตรวายุอยู่ อันนี้ก็เดินเป็นแผงเหมือนกันนะ ใครมาถามแบบเฮ้ย เดินเยอะขนาดนี้เนี่ยถูกเยอะขนาดนี้เนี่ย เอ่อไปทำสูตรหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ทำนะครับ พบกับสแกนหวยลาวฮานอยหวยหุ้นแล้วก็หวยรัฐบาลนะฮะด้วยสูตรจากแอปพลิเคชัน SharkFin นะตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤษภาคม นะ งวดนี้เนี่ยมีทั้งหวยลาว หวยรัฐบาลแล้วก็ หวยที่แบบเด็ดๆเยอะเลยนะฮะติดตามกันให้ดีสำหรับแฟนคลับของทาง SharkFin นะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ย Super วี ไอ พี คุณก็สามารถดูได้นะทั้งหมดเลยนะครับทั้งหวยทุกตัวแล้วก็ทุกฟีเจอร์ที่มีนะครับก็สมัครเป็น คิว อาร์ Code หรือว่าพวก In-app Purchase ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าแพ็กเกจเล็กนะมันจะดูได้ไม่กี่อันนะครับจะดูได้หวยลาวอย่างเดียวอ่ะทีนี้เราไปดูหวยรัฐบาลก่อนนะครับซึ่งวันที่สิบหกนี้นะเราก็จะ มีการออกรางวัลกันเนาะ ภายในสัปดาห์นี้นะอีกไม่กี่วันเองนะครับคือในงวดที่แล้วเนี่ย ก็ พลาดไปนะฮะนี่เห็นไหมนี่งวดที่แล้วเนี่ยวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยนะครับ พลาดทั้งบนทั้งสองตัวบนสองตัวล่างเลยแต่ว่าเนื่องจากมันมีเลขเบิ้ลเลขอะไรต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็มันยังสูตรมันยังเดินอยู่นะฮะมันพลาดไปงวดหนึ่งเนี่ยงวดต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งบนและล่างนี่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับก็ตามได้เลยนะครับสำหรับ สูตรวายุนี่ ถ้าคุณกดเข้ามาสูตรวายุแล้วนะ เล่นทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะฮะดูแล้วยังเดินดีทั้งสองฝั่งเลยนะครับให้คุณกดดูสูตรตรงนี้นะโหลดแอปมาแล้วกดดูสูตรนะแล้วก็ Copy ไปใช้นะครับไม่ต้องมาถามในตัว คลิปนะครับในแอปมันมีอยู่แล้วนะอันนี้มันฟรีด้วยนะสำหรับหวยรัฐบาลถ้าเป็นหวยอื่นเนี่ยคุณก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เอาละทีนี้ไปดูหวยหวยลาวนะซึ่งหวยลาวนี่ก็เอ่อ หายไปสัปดาห์หนึ่งนะครับตอนนี้กลับมาแล้ว ไปดูกันหวยลาวนะครับ ไปเลยครับสูตรพิเศษโอ้โหเดินเป็นแผงเลยสองตัวล่างนะ อ่ากลับมาเดินแบบเวลาเขาเดินเนี่ยเขาเดินเป็นแผงงี้เนี่ยก็ น่าลุ้นสนุกสนานนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าแบบนี้นะครับหมายความว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ จันทร์อังคารพุธเนี่ยนะฮะไม่ใช่อาจันทร์พุธศุกร์เนี่ยนะครับคือชนะทั้งสามวันเลยนะครับฉะนั้นหวยลาวสองตัวล่างนะใช้สูตรพิเศษแล้วก็คุณต้องไปกดดูสูตรเอาเองนะเพราะว่าสูตรเนี่ยมันจะดูได้ในวันที่ออกรางวัลเท่านั้นนะครับ เอาละ ทีนี้ นอกจากหวยรัฐบาลนะที่จะดูล่วงหน้าได้นะครับ อ่าแล้วก็เราไปดูฮานอยต่อนะครับฮานอย ในคลิปเนี่ยจะบอกแค่ว่าใช้สูตรอะไรนะด้วยเหตุผลใดก็คือสูตรมันเดินไหมถ้าถ้าถ้าไม่มีในรายการที่แนะนำนะครับก็หมายความว่า สูตรมันไม่เดินแล้วก็ดูมาให้แล้วว่าสูตรมันไม่เดินก็อย่าไปเล่นมันนะครับ นะไม่ใช่ว่าคุณกดดูเสร็จปุ๊บคุณเอาหวยไหนไปเล่นก็ได้นะจริงๆมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าวิธีดูมันก็มีวิธีในการใช้งานอยู่นะครับมีคลิปอยู่ก็เปิดดูแล้วคุณก็จะเข้าใจว่าการใช้งานเป็นยังไงนะดูกราฟดูอะไรเงี้ยดูยังไงนะครับ นะเอาล่ะทีนี้มาดูฮานอยนะครับฮานอยสองตัวล่างเนี่ยเขาก็ใช้สูตรพิเศษเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะเห็นว่ามันไม่ได้ถูกสามงวดติดอะไรอย่างนี้นะเหมือนเหมือนทางหวยลาวอ่าเขาก็จะแบบงวดเว้นงวดไอ้อย่างนี้ก็โอเคละเพราะว่างวดเว้นงวดเว้นงวดเนี่ยสูตรมันก็ใช้เลขประมาณสักเอ่อสามสิบหางนะครับก็ไม่ได้เยอะมากก็กำไรดีอยู่นะครับทีนี้ อ่าต่อมาครับลาวประตูชัยนะครับหวยตระกูลลาวอีกอันนึงที่น่าสนใจคือลาวประตูชัยสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะ บนล่างเนี่ยใช้สูตรพิเศษได้เลยทั้งคู่ นะ แล้วก็ คุณสามารถใช้ได้นะครับทั้งบนทั้งล่างเลย คือเลขเดียวกันนี่แหละฮะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างคืออย่างนี้ ใครที่เพิ่งจะเข้ามานะฮะคือหวยที่ SharkFin มีเลขให้เนี่ยนะครับ คือบางทีเราจะบอกเลยว่าสูตรนี้ หวยตัวนี้และเล่นเฉพาะบน เพราะว่ามันไม่วิ่งข้างล่างอย่างนี้เป็นต้นบางอันวิ่งล่างแต่มันไม่วิ่งบน นะ คือเวลาเราไปฟังจากที่อื่นเนี่ยเขามักจะบอกแค่ว่าเออหวยลาวมีเลขนั้นเลขนี้แต่เขาไม่ได้บอกว่าบนหรือล่าง นะแต่ของเราเนี่ยสามารถบอกได้ว่าเออมันวิ่งบนหรือมันวิ่งล่างที่มันกำลังเดินอยู่สูตรนะนะ แล้วก็อย่างเคสนี้ก็คือมันใช้ได้ทั้งบนและล่างเราก็จะบอกว่าใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะถูกไม่พร้อมกันนั่นเอง ต่อมา เอ่อ ลาวสันติภาพนะ ลาวสันติภาพนะนี่เขาออกกันทุกวันนะลาวสันติภาพเนี่ย คือ อันนี้ไม่เหมือนนะฮะตรงที่ว่าสองตัวบนเนี่ยใช้สูตรพิเศษเดินนะครับนี่ก็เดินเป็นแผงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าพอสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะ ให้ใช้สูตรวายุ ซึ่งเดินดีกว่าแล้วก็เดินดีมากด้วยดูสิครับเดินเป็นแผงเลย สิบงวดเนี่ยที่ผ่านมานะฮะชนะไปถึงแปดงวดแล้วก็แพ้ไปแค่สองงวดเองโอ้โหเดินเป็นแผงขนาดนี้เนี่ยติดดาวไว้เลยนะฮะ สามดาวนะคือถ้าสูตรมันเดินดีนะครับ เราก็พยายามเล่น หวยที่มันเดินดีๆ นะอย่าไปอันไหนที่แบบเออเรารักเราชอบมากเลยแต่หวยมันไม่เดินนะครับสูตรมันไม่เดินคุณก็อย่าไปเล่นนะครับเพราะมันก็จะเสียนะอ่าฉะนั้นสองตัวล่างเนี่ย ก็ ลาวสันติภาพสองตัวล่างนะสูตรวายุนะครับคุณก็ไปดูอ่าซื้อแพ็กเกจเสร็จแล้วคุณก็กดดูสูตรเนี่ยนะคุณก็จะก๊อปเลขไปใช้ได้มีประมาณสี่สิบหาง ไม่ต้องบ่นว่าอ่าเลขมันเยอะอะไรอย่างนี้นะครับมันมีกำไรอยู่แล้วมัน วิ่งเยอะสักขนาดนี้นะครับ คือถ้าท่านจะหวังว่าสูตรมันมีแค่ สองสาม หางแล้วชนะเลยเนี่ยนะ ก็อาจจะแพ้ไปทั้งชีวิตนะครับ เอาละทีนี้ ประชาชนลาวนะครับต่อมานะประชาชนลาวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหวยลาวนะครับที่วิ่งในวันในในในช่วงนี้นะครับสองตัวล่างวายุนะครับแต่ต้องเล่นมาติงเกลนะอันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกเป็นแผงเห็นไหมเขาถูกงวดเว้นงวดนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไปเล่นไอ้หวย ลาวสันติภาพดีกว่านะครับเพราะอันนี้มันเล่นยากกว่านะครับ ต่อมา ลาวทีวีครับ ลาวทีวีเนี่ยสองตัวบนก็ยังยืนสูตรวายุอยู่อันนี้ก็เดินเป็นแผงเหมือนกันนะ ใครมาถามแบบเฮ้ย เตินเยอะขนาดนี้เนี่ยถูกเยอะขนาดนี้เนี่ย เอ่อไปทำสูตรหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ทำนะครับสูตรมันก็เดินของมันเองนะครับแค่มาดูว่าเอ่อ ตอนนี้สูตรไหนเดินบ้างเท่านั้นเองนะครับนะ เนี่ยฮะเดินมาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับดูดิ สิบห้าวันเนี่ยสิบห้างวดเนี่ยนะครับ แพ้ไปสองงวดเท่านั้นเอง สูตรวายุนะอันนี้ติดดาวไว้อีกเหมือนกันนะสามดวงเลยนะครับลาวทีวี อ่านะสูตรวายุนะครับ สองตัวบนนะ เอาละต่อไปครับสูตรอ่าลาว ลาวกาชาดนะฮะหวยลาวกาชาดสองตัวล่างอ่ะก็เป็นวายุเหมือนกันนะครับโอ้ ช่วงนี้เดินดีนะครับอันนี้ win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในในสิบงวดที่ผ่านมานี่แพ้สามงวดเท่านั้นเอง นะครับเออเดินเป็นแผงเยอะเลยนะหวยแบบดีๆเล่นเยอะนะสัปดาห์นี้นะ อันนี้ประมาณสองดาวนะครับ อ่าต่อมาลาว เอช ดี ลาว เอช ดี โอ้สองตัวบนวายุออกก็เดินเป็นแผงอีกเหมือนกันนะครับโอ้ ใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะสูตร สวยๆเลขงามๆก็มีให้เล่นเยอะนะครับนะก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกกันไว้นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ต่อมานะสูตรอ่าเนี่ยหวยช่วงสัปดาห์นี้หวยหุ้นมันไม่ค่อยวิ่งนะก็ข้ามไปเลยนะครับ ไป เอ่อนิเคอิบ่ายไปเลยนะครับ คือคือบางบางช่วงเนี่ยเอ่อหวยหุ้นเนี่ยมันเดินดี นะ เราก็เราก็เราก็ให้เล่นหวยหุ้นนะครับอาจารย์ก็ให้เล่นหวยหุ้นแต่ถ้าเอ่อหวยลาวมันวิ่งดีก็เล่นหวยลาวฮานอยวิ่งดีก็จะให้เล่นฮานอยครับ คือไม่ใช่ว่าให้ไปเรื่อยเลยโอ้โหให้ทุกเลขให้ทุกงวด ให้คนเล่นก็เล่นตามไปแล้วก็เจ๊งกันไปอะไรเงี้ยนะอ่าเห็นเยอะนะครับนะ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่หวยไอ้สูตรสูตรหนึ่งมันจะวิ่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอ่าต่อไปครับนิเคอิบ่ายนะครับบนล่างเนี่ยเขาเดินด้วยสูตรพิเศษได้ใช้ใช้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยนะ คือช่วงเนี้ยเล่นไปนะทั้งบนทั้งล่างนิเคอิบ่ายเนี่ยใช้สูตรพิเศษเนี่ยก็จะค่อนข้างมีกำไรแต่มันก็ไม่ได้หวือหวานะมันจะกำไรทุกงวดทุกงวดทุกงวดนั่นแหละนะครับอ่ามีแพ้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่รายสะสมแล้วมันก็โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะครับเอาละทีนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับเพราะว่า YouTube ช่วงนี้นะเขาก็ไม่ค่อยจะ reach ทักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับก็ทักแอดมินเข้ามานะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ